สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Thailand Connect ครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อยู่กับผมออฟปฏิพัฒน์เข็มทิศและอาจารย์วิโรจน์อาลีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอ๊อฟครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับทักทายคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่นะครับทั้งทาง เอ็น บี ที ช่อง สอง ครับ เอ็น บี ที ทู เอช ดี รวมไปถึงท่านที่รับชมผ่านทางออนไลน์นะครับ ทางเพจ Facebook ของ NBT Connext ทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยคุณผู้ชม โดยเฉพาะในมุมมองด้านเศรษฐกิจนะ ใครที่คิดจะลงทุนคิดจะทำอะไรเนี่ยฟังรายการเราไว้ได้ประโยชน์มากๆเลยครับ อาจารย์ครับวันนี้มีหลายเรื่องที่จะมาพูดคุยกัน
ครับผม
โดยเฉพาะศักยภาพของประเทศไทย แล้วก็จุดดีจุดเด่นจุดด้อยแล้วก็เพื่อนบ้านเราเป็นยังไงด้วย
ครับ ครับผม
อาจารย์มีเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นเดอะแบกของอาเซียน
เนี่ยเริ่มเป็นแล้วเนี่ยนะฮะ
มันแบกไงอาจารย์
แบกก็คือว่า
ครับ
คนไทยเนี่ยรายได้เท่าเดิมแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆก็คือว่า
เงินเฟ้อนี่เหรออาจารย์
generation ของคนที่ทำงานเนี่ยต้องแบก
อ่า อ๋อ
คนร่วมประเทศเนี่ยมากขึ้น
ครับ
นะครับพูดง่ายๆก็คืออย่างที่เราเห็นตัวเลขการยื่นภาษีอย่างเงี้ยนะครับยื่น
อ่า
สิบเอ็ด ล้านคนจ่ายจริง สี่ ล้าน สี่ ล้านนี่แหละครับคือ the แบก
โอ้เดอะแบกจริงๆ
แบกจริงนะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าคนที่อยู่ในระบบภาษีที่จ่ายอันนี้เราไม่ได้บอกว่าคนเฉพาะ
ครับ
สี่ ล้านคนนี้นะเพราะจริงๆแล้วคนอื่นใช้จ่ายเสียภาษีผ่านแวตเนี่ย
อือหือ อือหือ
มากเป็นอันดับหนึ่งแต่มันก็น่าสนใจว่าเศรษฐกิจที่มีอันดับสองนะครับของอาเซียนเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีคนยื่นแบบภาษีเพียงแค่ยื่นและจ่ายเนี่ยนะครับมีอยู่เพียงแค่สี่ล้านคนเท่านั้นเองในนี้ข้าราชการคนทำงานประจำก็ไม่รู้เท่าไหร่ละ
ครับ อืม ครับ อืมเยอะมากครับ
นะครับ เออเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการมองว่าสภาวะการแบบนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับแล้วก็มีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืม ครับ อือฮึ
อย่างมีงานศึกษาของ ASEAN Consumer Sentiment Study นะครับโดยธนาคาร ยู โอ บี ร่วมกับ Boston Consulting Group นะครับก็มองว่าอันนี้ดูเฉพาะคนไทยนะครับบอกว่าเจอสภาวะนะครับค่าครองชีพสูง
ครับ อืม
สวนทางกับรายได้เท่าเดิมนะฮะ
อืม
จึงต้องปรับพฤติกรรมการใช้จ่ายให้รอบคอบมากขึ้น
ครับ
นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าหันมาให้ความสำคัญเพื่อการลงทุนเพื่ออนาคตนะครับเช่นการศึกษาสุขภาพคุณภาพชีวิตแทนการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย
อืม อ่า
อ่าเมื่อก่อนมันบอกว่า Gen Z Gen อะไรเงี้ยนะครับชอบซื้อของฟุ่มเฟือยของมันต้องมี
ของมันต้องมีต้องซื้อนั่นซื้อนี่
เลิกละ
กลายเป็นว่าไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วฮะแล้วก็อันนี้ชัดเจนนะครับทางกรุงศรีก็มีการศึกษาเขาเรียกว่าพฤติกรรมการใช้บัตรเครดิตด้วยก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยทีนี้ธุรกิจสินค้าฟุ่มเฟือยก็เดือดร้อนหน่อย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ ครับ พวกแบรนด์เนมทั้งหลายนะฮะโอ้โหก็เดือดร้อนไปด้วย
ใช่ฮะนะครับก็ได้รับผลกระทบเยอะนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็คนไทยก็มีแนวโน้มนะครับที่เริ่มออมเงินเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
และวางแผนการเงินระยะยาวเพื่อวัยเกษียณอย่างจริงจังมากขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนประเทศไทยขึ้นชื่อนะครับเราแก่แล้วเราก็ยังจนนะฮะในขณะที่บางประเทศเนี่ยเขารวยแล้วเขาแก่นะครับคือแก่แล้วก็ยังมีเงินใช้จ่ายได้นะคุณอ๊อฟต้องดูว่าแนวโน้มของการมีอายุ
ครับ อือฮึ <chuckles> อ่า ครับ อือฮึ
นะครับ ของคนไทยเนี่ยนะครับมันยืนสูงขึ้นเรามี สามสิบ บาทรักษาทุกโรคระบบสุขภาพเราถือว่าค่อนข้างดี
อือฮึสวัสดิการเราดี ครับ
เราเกษียณอายุกันที่ หกสิบ มีอายุจนไปถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ อีก ยี่สิบ ปีเนี่ย
อืม
คนเหล่านี้ต้องใช้เงิน
ครับ
แล้วก็อาจจะมีคนไม่กี่กลุ่มเท่านั้นนะครับมีไม่จำนวนไม่มากที่อาจจะมีบำเหน็จบำนาญ
อือฮึ
นะครับหรือว่าถ้าทำภาคเอกชนมาก็มีเงินเก็บมากพอที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้ตั้งอีกตั้งเกือบ ยี่สิบ ปีนะ
ครับ กว่าจะหมดอายุขัย
นะฮะกว่าจะหมดอายุขัยเนี่ยแล้วถามว่าท่านเหล่านี้จะเอารายได้มาจากไหน
ครับ อืม
นะครับและที่สำคัญคือมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายนะฮะ
ครับ
เนี่ยเขาก็จะมีสูตรคำนวณกันหมดเยอะแยะเลยว่าถ้าเกษียณอายุเท่านี้มีชีวิตอายุจนไปถึงเท่านี้นะครับจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่าคนไทยมีจำนวนน้อยมากๆที่สามารถที่จะมีเงินเก็บตามเป้า
อืม อือฮึ ๆ ๆ ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่จะใช้ชีวิตในช่วงวัยเกษียณอายุเนี่ย
อืม
ได้อย่างสบายๆเนี่ยค่อนข้างมีอยู่จำกัดนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเริ่มเห็นทิศทางของการออม
ออมมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์
นะครับออมมากขึ้นเห็นก็บอกว่า Gen Z เองเนี่ยในรายละเอียดก็เห็นว่าออมกันอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อยู่นะครับ
อืม นะครับ
แล้วก็มองว่าแม้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจจะดีขึ้นแต่พฤติการการใช้จ่ายก็ระมัดระวังมากขึ้นด้วย
ครับ ก็มันสะท้อนถึงสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ใช่ครับ
ที่แม้แต่ Gen Z เองเนี่ยยังต้องปรับพฤติกรรมตัวเอง
นะ ใช่ครับอย่างโหรุ่นพ่อแม่เรานี่เขาขยันขันแข็งเก็บ
ใช้จ่ายน้อยลง ใช่ไหมครับ
นะครับเก็บออมรุ่นลูกๆเราก็ใช้มากขึ้นนะครับแล้ว
ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมานะครับว่าเออใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแบบนี้แล้วจะทำอย่างไรต่อไปถ้าสภาวะการทางเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับสรุปก็คือเราก็อยู่ในสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะพูดง่ายคือเติบโตช้านะครับมาหลายปีนะฮะก็เห็นว่าไอเนี้ยสภาพความเป็นจริงตรงนี้ก็
ครับ ครับ อืม
transfer ไปสู่พฤติกรรม
ครับ
นะครับแต่ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมส่วนหนึ่งก็ดีนะครับพฤติกรรมการออมลดการใช้ของฟุ่มเฟือยก็ดี
อืม ครับ
แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจไทยมันไม่เติบโตอะนะครับเมื่อเศรษฐกิจไทยมันไม่เติบโตเนี่ยมันก็หมายความว่าโอกาสที่จะเพิ่มขนาด
อื ม อืมๆ
ของตัวเศรษฐกิจการเพิ่มตัวขนาดของเศรษฐกิจหมายความว่ามันจะมีพื้นที่ให้คนเนี่ยขึ้นบันไดทางเศรษฐกิจมากขึ้น
อา ครับน้อยเลย
อย่างบริษัทมีกำไรใช่ไหมครับก็จ้างเงินจ้างคนเพิ่มจ้างคนเพิ่มปั๊บเด็กจบใหม่มาก็มีงานทำไอ้คนที่อยู่ในโครงสร้างของบริษัทก็เติบโตขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นมีรายได้ดีขึ้น
ครับ ครับ มีงานทำอืม ครับ
นะครับมีโบนัสมากขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าตรงนี้มันไม่เกิดมันก็จะทำให้เกิดสภาวะเขาเรียกว่าการกอง
อา อืม
ก็คือว่าเศรษฐกิจไม่โตธุรกิจก็ไม่โตเมื่อธุรกิจไม่โตปั๊บมันทำให้เด็กจบใหม่ที่ออกมาเนี่ยหางานทำยากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราเห็นกันอยู่
ครับ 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 สุดท้ายมันก็ติดหล่มเหมือนที่เราคุยกันสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องของเงินฝืด
ครับผม
มีกำลังใช้จ่ายอยู่แต่ว่าไม่กล้าใช้จ่าย
ไม่กล้าใช้จ่ายแล้วกลัว
ทำให้ระบบการค้าการขายอื่นๆก็ต้องลดต้นทุนเพื่อไปลดราคาแล้วสุดท้ายก็ไปแบกภาระอื่นๆแทน
ใช่ครับผมนะฮะตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
ใช่ไหมฮะอาจารย์ ทีนี้เราต้องกระตุ้นยังไงดีอาจารย์ครับพอพอดูแบบนี้แล้วคนไทยโดยเฉพาะเจนใหม่เจนซีเนี่ย
น่ากังวล โอ้โห
ใช้จ่ายน้อยลงนะครับสุดท้ายแล้วก็มี สังคมผู้สูงวัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับผม
นะครับ เรื่อง
โอ้โห
ผมผมถามอาจารย์เรื่องนี้ได้ไหมเรื่อง เกษียณอายุ เจ็ดสิบ ปีเนี่ย
ครับผม
อาจารย์มองไงครับเรื่องนี้
คือผมคิดว่า หกสิบ ก็น่าจะเกษียณเร็วไป
อืม
นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคนอายุขัยมากขึ้น
อ่าอายุยืนขึ้น
อยู่ได้ยาวขึ้นยืนขึ้น แต่เขามีความจำเป็นที่จะต้องมีรายได้นะครับ
ครับ อ่า
แต่ผมคิดว่าตัวเลขที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบห้า
หกสิบห้า
หกสิบห้า ก็คือขยายเพิ่มไปอีก ห้า ปี เพราะว่าถ้าเพิ่มไปอีก สิบ ปีปั๊บเนี่ย
โอ้โห
มันจะเกิดปัญหาว่า เดี๋ยวคนข้างล่างก็จะขึ้นมาไม่ได้อีกใช่ไหมฮะเพราะว่าหัวเนี่ยไม่เปลี่ยนอยู่ยาวไปอีกสิบปี
อ่า ครับ กรอบอัตรากำลังมันมีจำนวนจำกัด
ใช่ครับนะฮะ
ครับไม่ใช่ว่าจบมาปุ๊บมีงานได้เลยต่อไม่ได้ครับ
นะฮะก็คิดว่าสัก หกสิบห้า เนี่ยมีศักยภาพ แล้วก็ถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าสมัครใจ อ่าก็ก็จะดีนะครับก็คือท่านที่มีความพร้อมที่จะเกษียณอายุที่อายุ
อืม ครับ
หกสิบ ก็อายุ หกสิบ ได้นะครับแต่ท่านไหนที่อยากจะไปต่อก็สามารถไปได้ถึง
ครับ
หกสิบห้า ผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่เหมาะสม เพราะเราไปดูในค่าเฉลี่ย
อืม
นะครับของตัวเลขการเกษียณอายุในต่างประเทศเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้แหละ หกสิบสาม
อืม
หกสิบสี่ หกสิบห้าประมาณนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าเหมาะสมดี เจ็ดสิบ เนี่ยก็อาจจะเป็นภาระให้ท่านไม่ได้พักผ่อน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับเห็นแล้วก็เหนื่อยแทน
มากเกินไปนิดนึงใช่ครับ
ครับผมก็เป็นหลายเรื่องที่ต้องดูประกอบกันนะครับแล้วก็เรื่องพฤติกรรมการบริโภคของ
นะฮะ
Gen Z ด้วยนะครับก็ได้เห็นสะท้อนมุมมองว่าไทยเนี่ย เดอะแบกอาเซียนหรือเปล่า
โอ้โห แบกแบกจริงฮะ แล้วตรงนี้มันก็จะเหนื่อย
<laughs>
เพราะว่าอย่างที่บอกครับ คนอายุยืนขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คนกลุ่มนี้ไม่มีรายได้
อ่านั่นนะ
อ่า แล้วมันก็จะทำให้ในค่าใช้จ่ายของรัฐเนี่ย รัฐก็จะต้องควักเงินในการไปดูแลผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบำเหน็จบำนาญหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ในขณะที่คนที่ทำงานแล้วจ่ายภาษีมันมีน้อย
ครับ
นะฮะ ตรงนี้มันจะต้องเพิ่ม
อืม
จำนวนปริมาณของคนที่ทำงานและจ่ายภาษีให้เพิ่ม มากสูงขึ้น ไม่ให้เป็นเดอะแบก
ครับ
นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวทุกวันนี้เห็นเขาบอกว่ามันประมาณสักสองคนทำงานจ่ายภาษีดูแลผู้สูงอายุหนึ่งคน
อ๋อ
นะฮะ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นผู้อายุสี่คน
ครับ
ต่อคนทำงานหนึ่งคนนะ ซึ่งถือว่าโอ้โหเหนื่อย
อืม ครับ
เหนื่อยมาก
ครับก็เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลนะครับทีนี้เราได้เห็นประเทศไทยในมุมนี้แล้วเดี๋ยวก็มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาทีนี้เราไปดูประเทศเพื่อนบ้านเราบ้างอาจารย์
ครับผม นะฮะ ครับผม
โดยเฉพาะเวียดนามคุณผู้ชมครับหลายคนเนี่ยเห็นเวียดนามเขาโตแบบรวดเร็วนะก้าวกระโดดการเมืองเขานิ่งแล้วก็ล่าสุดเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราประเทศไทยก็เชื่อมั่นในในตัวเองมาตลอดแต่สุดท้ายตอนนี้เวียดนามเขามาเทียบเคียงและตอนนี้แซงไปแล้วด้วยหรือเปล่าอาจารย์
ครับผม โอ้โห นะฮะ ตัวเลขยังไม่แซงตัวเลขรวมยังไม่แซงนะครับ
ยังไม่แซงใช่ไหมอาจารย์
แต่ว่านัยยะสำคัญก็คือว่าได้นักท่องเที่ยวจีนไปเยอะ
อืม
ในขณะที่ของเราลดของเขาเพิ่มเนี่ย
อ่า
มันแปลว่าเขาเลิกเที่ยวเราแล้วไปเที่ยวเวียดนามมากขึ้น
คนจีนไปเที่ยวเวียดนามมากกว่าเที่ยวไทย
เวียดนามมากขึ้นนะครับ ตัวเลขนะฮะเขาบอกว่าในปีนี้เวียดนามจะคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเกิน
อืม
ยี่สิบสอง ล้านคนของเราอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่า นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าพึ่งพานักท่องเที่ยวจีนรายได้จากนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมากขึ้นแต่ในยุคนี้เนี่ยเราไม่ถึงเป้า
อืม ครับ อืม
นักท่องเที่ยวก่อนช่วงโควิดนะครับ ไม่ถึงสักทีเนี่ย แต่บางคนก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะจีนเขาไม่เที่ยวนอกประเทศหรือเปล่าสรุปมาดูตัวเลขแล้วเนี่ยกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวจีนไม่ได้เที่ยวนอกประเทศลดลงมากนัก
ครับ
แต่เขาเปลี่ยนที่ไป
อืม
จากบ้านเราเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวประเทศอย่างเวียดนามซึ่งก็เป็นอีกที่หนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งเดินทางไปได้ไม่ไกลนะครับแล้วก็พูดตรงๆอ่ะซีแซนซานมีไหมมี
อือฮึ
นะครับเรื่องอาหารมีไหมมีเขาก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็เวียดนามเริ่ม
อืม
ผมคิดว่าเก็ตละ ว่านี่จะเป็นอีกเครื่องยนต์หนึ่งนะครับนอกเหนือจากการผลิตและการส่งออกเนี่ยที่เขาสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจของเขาเติบโตได้
อืม ครับ
ก็มีการส่งเสริมกันอย่างจริงจัง
โอ
นะค้รับยี่สิบสองล้านคนนะฮะ
ถือถือว่าเวียดนามมาได้ถูกทางแล้วก็เน้นเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าทำดีๆนะ
ครับผม
ไทยเราจะลำบากแล้วไทยต้องทำยังไงครับอาจารย์ทีนี้
โอ้โหไทยก็ต้องผมคิดว่าก็ต้องส่งเสริมนะครับต้องหาจุดขายนะฮะแบบที่เราเคยยุคหนึ่งมี
อืม
Amazing Thailand เนี่ย
อือฮึ
โอ้โหตอนนั้นมัน Amazing จริงนะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกก็อยากจะมาดูอยากที่จะมาเที่ยว
ครับ อืม
เรามีนักท่องเที่ยวที่หลากหลายมากเลยนะครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นไอโครงการก็แผ่วไป
อืม
นะฮะแล้วเราก็หันไปเอานักท่องเที่ยวจีนพูดง่ายๆก็คือว่าเอาไข่ทุกฟองที่เรามีไปใส่ตะกร้าใบเดียวมากจนเกินไป
อืม โอ้ครับ
นะฮะเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่เราเองก็ควรจะต้องมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาจุดขายและหานักท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับให้มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยได้มากขึ้นแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันจะต้องไปเกินกว่าสี่แสนซัน
อืมอืม
นะสี่แสนซันเนี่ยอินโดก็มี
อืม <chuckles> ครับมีหมดเลยอะ
อินโดเขาก็ขายบาหลีเขาบาหลีเขาก็ขายใช่ไหมครับเวียดนามเขาก็เริ่มที่จะขาย
ใช่ไหมครับ โอ้ใช่ ครับ
มาเลเซียนี่น่าสนใจมากมาเลเซียพยายามที่จะตั้งยุทธศาสตร์ว่าตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางระหว่างวัฒนธรรมจีนและอินเดีย
อา
อ่าเขาบอกว่าเขาคือ truly Asia
คือ คือททวิสต์วัฒนธรรมเลย
อ่าเขาบอกว่าเขาเป็นเอเชียแท้ๆนะเป็นเบ้าหลอมสองตัวของสองมหาอำนาจมหาอำนาจใหญ่
อ๋อ โอ
แล้วขายไอเดียตัวนี้นะครับโอ้โหดึงเชฟระดับโลกไปทำอาหารไปทำโน่นทำนี่
้ ครับ อาอาหารเพอรานากันเขาดีมาก
ใช่
ครับอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราเองเนี่ยศักยภาพมีเหลือล้นเลย
ครับ
นะฮะแต่มันก็มีประเด็นในบาง ประเภทนะครับที่เราจะต้องแก้ไข
นี่คนคนจีนเขากลัวอะไรประเทศไทยอาจารย์ทำไมมาเที่ยวไทยน้อยลง
นะฮะ เรื่องความเรื่องความปลอดภัยคือเอางี้ผมคิดว่าพอเขามาเยอะมันก็มีปัญหาเยอะ
อาตอนนั้นมีเอฟเฟกต์นะเราเห็นอะไรนะหนังหนังจีนที่โด่งดังมากแล้วก็
อ่า มันมีเอฟเฟกต์
Lost in Thailand มั้ง
อ่าที่เชียงใหม่
แล้ว เอาเชียงใหม่แตกเลยนะแล้วนักท่องเที่ยวจีนมากันโอ้เยอะมาก
ครับผม เนี่ยอะไรแบบเนี้ยมันช่วยได้เยอะใช่ไหมครับแต่พอเขามาปั๊บมันก็มีปัญหาบ้าง
ครับ อืม
นะครับเรื่อง อ่ะเราก็ไปขายของแพงบ้างเราอะไรนู่นนี่บ้างนะครับ
<chuckles> อา ฉวยโอกาสไป
อ่าแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นกังวลมากคือเรื่องของความปลอดภัย
อื
ในเมืองไทยนะครับเพราะว่ามันเคยมีกรณีนะครับเหตุผลจากการลักพาตัวนักแสดงชาวจีนในประเทศไทยเมื่อมกราปีหกแปด
ม ครับ
อ่า นานแล้วนะ
อืม
ตั้งแต่ปีหกแปดเนี่ยใช่ไหมฮะต้นปี
จ ริงๆเรื่องความปลอดภัยของของจีนที่กังวลในในตอนมาเที่ยวไทยเนี่ยผมเคยสัมผัสกับตัวอาจารย์มีโอกาสได้ไปเมืองจีนแล้วนั่งเครื่องบินกลับจากจีนมาที่ไทยปรากฏว่าได้ไปนั่งกับผู้หญิงคนจีนคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษ
ครับผม
เขาถามผมตลอดทางเลยว่าเขามาไทยปลอดภัยไหมมีไฟฟ้าส่องสว่างไหม
ปลอดภัยไหม ปลอดภัยไหม ใช่ใช่
มีโจรลักเล็กขโมยน้อยไหมเขาจะไปเที่ยวพัทยาในกรุงเทพตรงไหนปลอดภัยตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงเขาถามมาดูเขากังวลมาก
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นลักษณะของสื่อ
อืม
ทางเมืองจีนด้วยนะครับอันนี้เท่าที่ผมเคยไปฮ่องกงอย่างเงี้ยสื่อฮ่องกงก็ต้องยอมรับว่าเราถูกโจมตีเยอะมาก
อ่า ครับ อืม
นะฮะผมก็บอกเพื่อนผมว่าเฮ้ยมันไม่ได้อันตรายอย่างที่สื่อเขาไอ้เนี่ยนะแต่เขาบอกว่าสื่อมันประโคมออกมาตรงนี้ค่อนข้างเยอะแต่ไทยเขาก็จะมองว่าไทยเนี่ยก็ต้องยกระดับเรื่องของความปลอดภัยให้ได้เขาบอกบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแท็กซี่โกงราคา
ครับ ครับ อืม อาเนี่ย
เรื่องนู้นเรื่องนี้ก็รวมๆกันเพราะว่าจีนเนี่ยเวลาเขามาเสร็จเขาชอบไปรีวิวกัน
ครับ อาใช่ครับ
เขาชอบเขียนไปตามไปเขียนตามเว็บบอร์ดไปเขียนนู่นไปเขียนนี่คนก็ดูตามทีนี้พอมันมีปัญหา เนี่ยจากนักท่องเที่ยวเลเซสิบล้านคนมันมีปัญหาแค่คนสองคนอย่างเงี้ย
อาน้ำผึ้งหยดเดียวไปเลยใช่ไหมครับอืม
อ่าแล้วพอมันออกไปมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน
ครับ
เขาก็บอกว่าเอาล่ะชาวจีนก็ระมัดระวังค่าใช้จ่ายมากขึ้น
อืม
ทีนี้เวียดนามเลยได้เปรียบ
อือฮึ
เพราะมันถูกยังถูกอยู่
เวียดนามถูกกว่าเราใช่ไหมครับ
ยังถูกกว่าเรานะครับโดยเฉพาะ
ด้วยอะไรครับอาจารย์
ก็ด้วยค่าเงิน
อา
นะครับด้วยต้นทุนการเดินทางที่ถูกกว่าค่ากินอยู่ค่า โรงแรม
ครับ
นะครับค่าเดินทางต่างๆเนี่ยก็ถือว่ายังราคาไม่สูงเท่าไหร่
อืม
บ้านเรามีสองราคาไงคุณน้อง
ครับ
มันมีราคาคนไทยกับราคานักท่องเที่ยวเนี่ย
ราคา อา
อันนี้ก็นักท่องเที่ยวไม่ชอบนะ
อืม
นะครับบ้านเราเนี่ยบางทีเราเข้าไปในบางที่เนี่ยเขียนเป็นว่าคนไทย เข้าฟรีเขียนเป็นภาษาไทย
อาเข้าฟรี ครับ
อ่า foreigner อ่ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษอ่าหนึ่งร้อยบาท
อา ราคานี้อา
เขาใช้ Google Translate เขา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 ดูรู้เลยอ่ะ
อืมๆ ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกแล้วก็ไอเนี่ยแต่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกไม่ดี
อืม อา
อะไรแบบเนี้ย
ก็เลยไม่ประทับใจ
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมากเลยนะครับที่อ่ามันส่งผลกระทบจิตต่อจิตใจของนักท่องเที่ยวพอสมควร
ครับ ครับ
นะฮะแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราก็ไม่ควรเป็นกังวล
อืม
นะฮะ เรื่องค่าเงินนี้ก็ อันนี้เราอาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะแต่ควรจะทำนะครับเพราะว่าค่าเงินดองเนี่ย
<chuckles> ครับ
อ่อน
อืม
นะครับทำให้เวลานักท่องเที่ยวจะเที่ยวปั๊บอยากใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ที่เมืองไทยเปรียบเทียบกับหนึ่งสัปดาห์ที่เวียดนามปั๊บเวียดนามมันถูกกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ไป
อา ครับ
นะครับคือมันถูกอยู่แล้วด้วยนะครับกับสองคือค่าเงินอ่อนเนี่ยมันก็ทำให้เขามีความได้เปรียบ
อืม ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ดีเราก็สามารถที่จะทำการท่องเที่ยวได้หลากหลายรูปแบบ
อือฮึ
คือไม่จำเป็นจะต้องเน้นถูกอย่างเดียวคือถูกนี่จริงๆเราก็มี
อือฮึ ครับ
นะครับเป็น backpacking เราก็มีผมคิดว่าเราควรต้องส่งเสริมซะด้วยซ้ำนะขายเลยนะศูนย์กลางแห่ง
อืม อือฮึๆอา
backpacking ในภูมิภาคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเปิดตัวไปเลย
อาเปิดตัวไปเลยดังๆเลยครับ
นะครับ จะทำเป็นการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเน้นไป สนับสนุนคุณภาพชีวิตของคนที่มาเป็นครอบครัว
อา มาเป็นกรุ๊ป
อ่ามาเป็นครอบครัวมาเมืองไทยเอาลูกเด็กเล็กแดงมาเนี่ยปลอดภัย
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับมีเที่ยวที่ให้เล่นมีเที่ยวให้ดูอะไรต่างๆเหล่านี้เยอะแยะเต็มไปหมดอันนี้เราก็ต้องขายและสามก็คือการหาตลาดใหม่ๆนะครับอาจะทำยังไงให้มันมีศักยภาพอย่างตะวันออกกลางเนี่ยเขาก็จะชอบมาเที่ยว
อืม ครับ
แต่จะเป็นลักษณะของ wellness
อา
อ่ามารักษาพยาบาลและเที่ยวเล็กน้อยอ่าแต่ว่า
มาสู่สุขภาพหน่อยครับ
ให้เขามาเยอะๆสิ
อืม
นะครับหรือว่ามีประเทศอื่นๆนะครับซึ่งเหมือนมี
ครับ
tendency ที่เราพอที่จะขาย wellness แบบนี้ได้ไหมนะครับก็ควรที่จะต้องเดินหน้าในการทำยุทธศาสตร์ในเรื่องของแคมเปญเนี่ยเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น
อืม ครับ ก็ทำให้มันหลากหลาย หาของใหม่ๆมาเติม
ใช่ครับ
หาอารมณ์ใหม่ๆมาใส่นะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เป็นการบ้านของเขาแหละ
ใช่ฮะ
นะครับ การ พี อาร์ อันนี้ก็สำคัญนะครับ
ครับผม
ต้องโอ้โหโฆษณาสำคัญเลย มันผูกไปหมดเลยทั้งกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แม้แต่กรมประชาสัมพันธ์นะ
ครับผมครับผม
ก็ต้องทำเรื่องนี้ให้เต็มที่
ใช่ครับนะฮะ
ครับเพื่อจะดึงนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะท่านนายกก็พยายามคุยกับท่านศรีเนี่ยที่ไปเจอกันที่เอเปกบอกว่า
โอ้โห ครับผม
ขอชวนนักท่องเที่ยวชาวจีน
ขอชวนนักท่องเที่ยวจีนมาเที่ยวมากขึ้น
กลับมาเมืองไทยได้ไหมนะครับ
นะฮะ ถ้าท่านสีสนับสนุนแล้วก็ไม่น่าจะยาก
ใช่แล้วครับซึ่งเราก็มีโมเดลให้ดูหลายประเทศนะ
นะฮะ
เราก็สามารถเอาของเขามาเป็นพัฒนาเป็นของเราได้นะคุณผู้ชม ทีนี้มาตรวจสอบกันหน่อยครับอาจารย์ครับ ตอนนี้รัฐบาลทำงานกันมาสักเดือนเศษๆนะครับ
ครับผม
จะเข้าเดือนที่สองแล้วเนี่ย ก็มีการวางไทม์ไลน์ในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนก่อนที่จะต้องไปทำตาม เอ็ม โอ เอ นะครับ ว่าจะต้องยุบสภาในมกราคมปีหน้าเนี่ย เขามีไทม์ไลน์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจทุกเดือนเลยนะก่อนยุบสภา
ครับผม
เอามา remind กันหน่อยนะครับมา
น่าสนใจเลยนะฮะ
wrap up กันหน่อยครับมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างครับอาจารย์
เดือนตุลาเนี่ยก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเติมวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้เราเห็นละมาพร้อม
เข้าเข้ากระเป๋าแล้ว
ครับผมมาพร้อมกับคนละครึ่ง plus อันนี้ทุกคนได้ยินได้เห็นกันหมดนะครับ
อ่า ครับ
มาตรการภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว อ่าที่สามารถขอภาษีคืนได้นะครับอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ช่วยผู้ประกอบการด้วยนะรอบนี้เมื่อก่อนก็คือจะช่วยเน้นไปที่ให้นักท่องเที่ยวผู้ประกอบการในความหมายที่ช่วยรอบที่แล้วก็คือว่ารัฐช่วยจ่ายให้
อ่าเที่ยวดีมีคืนตัวเนี้ยฮะ ครับ อือหือ
นะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยสามารถที่จะเอามาปรับปรุง
อือหืออือหือ
นะครับ อย่างห้องพัก
ครับ
แบบเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็สามารถที่จะเอาไปเบิกได้ใช้โซลาร์เซลล์ยังสามารถที่จะเบิกได้เลยนะครับ
ครับ ดีมากๆเลยครับ
นะฮะแล้วก็มีมาตรการเร่งรัดเบิกจ่ายภาครัฐนะครับอันนี้เห็นบอกว่าเริ่มดำเนินการแล้ว
ครับ
โซลาร์เซลล์เพื่อประชาชน
อืม
นะฮะระบบพลังงานรับรองอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ความมั่นคงรองรับ Net Zero
อ่าเดือนตุลาคม
นะฮะอันนี้ก็คือเดือนตุลาที่
ครับ
ผ่านความเห็นชอบนะครับแล้วก็ เดินหน้าแล้ว
ครับหลายโครงการได้เห็นบรรยากาศความสำเร็จอย่างคนละครึ่งพัด
นะครับ ครับผม
โอ้ทุกหัวระแหงเลยครับอาจารย์ <laughs> ใช้จ่ายกันคึกคักแล้ว
ครับผม เท่าที่สอบถามด
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ู ร้านเพื่อนๆที่ขายอยู่แล้วก็เขาก็บอกว่ายอดเพิ่มขึ้นประมาณ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไหมฮะ
นะฮะ
คือพ่อค้าแม่ขายแถวนี้เขาก็ไปถามถามว่าเอ๊ะเฟสสองจะต่อเลยไหมเพราะว่าเขารู้สึกว่าได้ได้ได้ขายของ
นะฮะ มาคึกคักมากขึ้นนะครับผม
คึกคักมากขึ้น ครับก็รอดูนะเฟสสองมีแน่แหละเดี๋ยว
มกรา
มกรานี้
ครับผม
นะครับเดี๋ยวรอตามกันด้วยครับ
นะฮะ เดือนพฤศจิกายนนะครับก็คือเดือนนี้นะครับทำอะไรอยู่นะฮะก็มีมาตรการการแก้หนี้อันนี้เราพูดกันไปหลาย
อืม
episode เหมือนกันนะครับคุยกันถึงเรื่องของการซื้อหนี้ผ่าน
ครับ
เอ เอ็ม ซี
อ่า
อันนี้จะเป็นลูกค้ารายย่อยอยู่แต่ก็ยังมีการมองอนาคตในการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับ
ครับ
ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะฮะ
อ่า
มีมาตรการ Quick Win ของกระทรวงพาณิชย์นะครับอ่าก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการขายสินค้าในราคาที่เป็นธรรมราคาถูกต่างๆนะครับมีมาตรการส่งเสริมสภาพคล่องให้
ครับ
เอส เอ็ม อี นะฮะมาตรการกระตุ้นการลงทุนเพื่ออนาคต บี โอ ไอ อย่างเมื่อวานเราก็พูด บี โอ ไอ ไปแล้วนะครับว่าส่งเสริมการลงทุนก็เดินหน้าใช่ไหมครับที่ค้างท่ออยู่เอ๊ะติดตรงไหน
ใช่ครับ ครับ อ่า อ่า
ติดใบอนุญาตสิบห้า สามสิบวันอะไรเดี๋ยวไปทะลวงให้หมด
ครับ
ติดอะไรอีกนะครับเอาอยากสนับสนุนอุตสาหกรรมไทยมีเงินให้
อืม มีเงินให้ช่วย
นะฮะและที่สำคัญคือขาดแรงงาน
อ่าพัฒนาคนให้อีก
พัฒนาคนให้อีกก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนนะครับมีมาตรการทางอุตสาหกรรมนะฮะ
โอ้ ครับ
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการคลังอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการวางแผนรากฐานเขาเรียกว่ามาตรการการคลังระยะกลางนะครับเพราะว่าหนี้ของรัฐเนี่ยค่อนข้างที่จะติดเพดานอยู่เหมือนกันนะครับแล้ว
ครับ อืม
ถูกเขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ในกรณีเรื่องของความน่าเชื่อถืออยู่นะครับก็จะมีการปรับปรุงใหม่
ครับ อันนี้เดือนพฤศจิกาเดือนธันวา
เดือนธันวาเดือนหน้ามีอะไรบ้างนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
สลากเพื่อการออมนะครับก็คือหวยหวยเกษียณนั่นแหละ
อ่า หวยเกษียณหลายคนรออยู่นะครับ
นะฮะ ครับผมกลับมานะฮะมีพันธบัตรรัฐบาลเพื่อการออม
อ่า
นะครับมีการวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics นะครับเพื่อติดตาม ผลเชิงนโยบายของรัฐบาลนะครับครอบคลุมการกระตุ้นเศรษฐกิจการกระจายรายได้นะครับและผลต่อการวางรากฐานเออนี้ผมอยากอ่านมากเลยเดือนธันวาเนี่ยถ้าออกมานี่ต้องบอกคุณออฟว่าเราขอ
อืม ขอดูนะ
นะมาวิเคราะห์ตรงนี้หน่อยนะครับว่าที่ทั้งหมดที่เขาทำตั้งแต่เดือนตุลาเดือนพฤศจิกาและรวมไปถึงเดือนธันวาเนี่ยนะครับมันได้ผลออกมายังไง
ได้เลยครับอาจารย์ ครับ อยากเห็นตัวเลข
เอออยากเห็นตัวเลขกระตุ้นนะกระตุ้นไหมผมคิดว่ากระตุ้นแน่ๆนะครับกระจายรายได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นคำถามสำคัญ
นะครับ อืม อืมฮึอืมฮึ
ถ้ามันกระจายรายได้ไปพร้อมกับกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ควรจะสนับสนุนโมเดล
ตัวเลขอะไรที่มันจะบ่งบอกว่ามันดีขึ้นอาจารย์ถ้าเราดูเราเราอ่านเตรียมล่วงหน้า
นะครับในการสนับสนุนต่อ คือ จีดีพี มันจี ดี พี มันโตขึ้นเนี่ยอันนี้อันนี้ช่วยได้นะครับแล้วก็เราก็ต้องไปดูในรายละเอียดในแง่ของรายได้ต่อหัวต่อประชากรว่ามันขยับเพิ่มสูงขึ้นหรือเปล่า
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของการกระจายต่างๆนะฮะ
อืม
แล้วก็เขาจะดู ผลต่อการวางรากวางรากฐานในระบบเศรษฐกิจในอนาคตด้วย
ครับ
นะครับ
ก็เป็นแนวทางของเดือนธันวาคม
ครับผม
ซึ่งช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่มีหลายงานหลายอีเวนต์นะ ซีเกมก็จะมานะครับแล้วก็ช่วงปลายปีก็
อ่าครับผม ฉลองปีใหม่
ฉลองปีใหม่เขาดาวกันอีก
อันนี้ก็กระตุ้นกันได้อยู่นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวมีช็อปดีมีคืนมาแน่ผมว่ายังไงก็ต้องมา
อ่าเดี๋ยวรอดูเลยนะครับ
นะฮะ
แล้วก็มกรา
ส่วนเดือนมกรานะครับ ก็จะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสสอง
<laughs> มี upskill reskill นะ
นะฮะ นะ นะครับ
หลายคนรออยู่นะครับ
นะฮะ ก็เห็นบอกว่ามกรานี้ก็น่าจะทำให้ Quick Big Win นะครับ ที่รัฐบาลได้นำเสนอไปผ่าน ห้า เสาหลักเนี่ย เดินหน้าไปแล้ว
ครับ
นะครับ
อาจารย์มองว่าจะเดินไปถึงเดือนมกราไหมอาจารย์
หมายถึงตัวรัฐบาลใช่ไหมฮะผมผมคิดว่าเดินไปได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
รัฐบาลอาจารย์ ครับ อ่า
นะครับผม
ซึ่งรัฐบาลก็ลุยตามนี้ตามไทม์ไลน์นี้แหละ
ครับผม
นะครับซึ่งก็รับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนอยู่ระหว่างนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าปัญหาอื่นไม่ดูนะครับ
ครับ
อย่างน้ำท่วมน้ำท่วมเนี่ย
อ่า
ดูตลอด เดี๋ยวน้ำเหนือลงมาเดี๋ยวสักหน่อยมรสุมจะลงใต้
ครับผม
ก็เป็นการบ้านรัฐบาลไปอีก ฝุ่นปลายปีเดี๋ยวก็มาอีก
อ่า
แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย
โอ้ต้องดู ต้องดู
หลายอย่างที่จะต้องดูไปพร้อมๆกันนะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นไทม์ไลน์ที่ฝากกันไว้นะครับ ทบทวนกันไว้ แคปกันไว้ แล้วก็เป็นสัญญาอย่างหนึ่งที่รัฐบาลทำไว้กับพี่น้องประชาชนว่าจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ และจะเดินหน้าอย่างไรในอนาคต อย่าลืมนะครับ พอยุบสภาช่วงมกราคมไปแล้ว ยังต้องรักษาการไปยาวจนถึงมีรัฐบาลใหม่อีกนะ
ครับผม ครับผม
โครงการเหล่านี้มันจะงอกเงยขึ้นมาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปที่สำคัญขอความมีส่วนร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับ ในการเดินหน้าพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราด้วยนะครับ วันนี้ Thailand Connect ครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับ ผมและอาจารย์วิโรจน์อาดีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ